หมูหันก็มาเล่น สวัสดีนาทีครับ ชนกลุ่มน้อยใช่ไหม นะ หมูหันก็มาเล่น หมูหันเนี่ยกูกับ FC เนี่ย นะรวมตังกันโอนไปให้ กูกับ FC ไม่เคยพูดสักคำหนึ่ง กูไม่เคยพูดสักคำหนึ่งเลยเรื่องเนี้ย นะ กูไม่เคยทวงเลยนาที หมูหันเนี่ยนะซื้อมาเท่าไหร่วะ เงินเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เจ้าของเงินอ่ะผมออกเงินด้วยนะ มีพี่อินทิราแล้วมีพี่อะไรอีก 2-3 คนเนี่ยแล้วรวมกับเงินผมเนี่ย เรื่องผ่านมาเป็นปีมึงเป็นอะไรมึงออกเงินสักบาทไหม บาทหนึ่งมึงออกไหม ผมดูคลิปนาทีแล้วนาทีไปซื้อมาแล้วเงินที่เหลือเนี่ยก็ยังให้ทนายโชคใส่ซองให้ทนายโชคอีก คือ คนที่เขาออกเงินเขาไม่พูด นะคนที่เขาออกเงินเขาไม่พูด มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร <laughs> ไอ้เหี้ยเงินออกสักบาทไหม อะเงินสักบาทหนึ่งก็ไม่ได้ออกนะ เงินสลึงหนึ่งบาทหนึ่งไม่ได้ออกเอาเรื่องเขามาพูด ไงที่บ้านไม่มีแดกแล้วหมูหันกูถามหน่อยอะ ที่บ้านไม่มีกินเหรอ ไอ้เหี้ย แล้วหมูหันเนี่ยผมพูดเต็มปากว่าผมเนี่ยเป็นคนโอนเงินไปหลักฐานมีหมด พยายามจะหา ข้อบกพร่องพยายามจะหาเรียกอะไรล่ะ หาจุดบกพร่องเขา เอามาเล่นนะ เอามาเล่นเอามาใส่ร้ายเขา ถามตัวเองเหอะ ว่าตัวมึงดีแค่ไหน มึงถามตัวมึงเหอะนะตัวมึงอะดีกันแค่ไหน จบแล้วมึงอะ เล่นอะไรใช่ เล่นอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ถ้าหยิบหมูหันมาเล่นนี่สนุกผมเลยอะเพราะผมเป็นคนโอนตัง <laughs> อะหยิบหมูหันมาเล่นนี่สนุกกูเลย กูเป็นคนโอนเองอะนะ อันนี้กูมีหลักฐานแล้วกูรู้หมดแหละนาทีไปซื้อหมูหันเท่าไหร่เงินเหลือเท่าไหร่ให้ทนายแล้วก็ใส่ซองให้ทนายโชคไปช่วยเหลือค่าน้ำมันทนายโชคเท่าไหร่ นะ เขากูเนี่ยเอาบอกตรงๆนะ อี อีขม กูเนี่ยแหละเจ้าของเงิน กูกับ FC เนี่ยแหละเจ้าของเงินนะมึงไม่ต้องมาเสือกเดือดร้อนแทน ไม่ต้องเสือกเดือดร้อนแทน กูไม่ได้พูดสักคำหนึ่งเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงเดือดร้อนอะไร มันเป็นความเต็มใจของพวกกูกับ FC พอกูประกาศว่าเดี๋ยวกูจะโอนเงินตอนแรกเขาจะโอนคนเดียวแหละ ว่าจะโอนทั้ง 2,000 ทีแรกนะช่วงนั้นไม่มีคดีมีตังค์ <laughs> ช่วงนั้นมีเงินเยอะนะว่าจะโอนทั้ง 2,000 พอดีมี FC มาช่วยกันก็เลยเหลือ 1,000 เพราะมันหลายตังค์แล้วประมาณ 5,000 นะมั้งโอนไปแล้วมีคนอื่นก็โอนไปสมทบ นะ <laughs> นะ หลานเยอะไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้เรื่องหลานเยอะนะแต่หลานเยอะผมไม่รู้เรื่อง เป็นหลานเยอะก็เป็นคนดีๆก็ไม่เอานะ เป็นคนดีๆก็ไม่เอา ชอบแบบมีศัตรูหรือชอบแบบออกแนวอะไรก็ไม่รู้ก็ปล่อยเขาอันนี้ผมไม่ยุ่งกับเขาหรอก เขาเป็น FC ตัวเล็กๆนะ เป็น FC ตัวเล็กๆไม่ได้มีสะเทือนอะไรหรอกเพราะเขาไม่มีช่อง ไอ้คำที่เขาเขียนอ่ะมันไม่มีใครไปบ้าจี้ตามเขาหรอกผมจะบอกให้ คุณมาเขียนในช่องอื่นๆเนี่ย ใครไม่เอาป้าอะไรเนี่ยมันเลอะ เมื่อวานเนี่ยผมจะบอกให้นาทีเนี่ยขุดบ่อล่อปลา นะเมื่อวานเนี่ย นะพี่หลานเยอะเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แบบนั้นน่ะ ทำให้คนเขามองเห็นตัวตนที่แท้จริงอ๋อ นะอ๋อ ทำตัวเป็นคนสายบุญทำตัวเป็นคนใจบุญที่แท้นิสัยเป็นอย่างนี้นี่เองเห็นไหม พี่ไปทำตัวพี่เอง นะพี่หลานเยอะเนี่ยไปทำตัวพี่เองไปคอมเมนต์ไปหยาบคายอยู่ในช่องเขาอ่ะ อันนั้นมันก็เรื่องส่วนตัวนะแต่ก็ดี FC เขาจะได้เห็น ว่าเราเป็นคนยังไง ผมไม่ว่าหรอกเพราะมันไม่มีผลอะไรกับลุงกับป้า เพียงคนคนเดียวไม่มีผลหรอกครับนะคุณจะไปสนับสนุนใคร มันเล็กน้อยคุณก็ไม่ได้ไปช่วยเหลือเขาเป็นหมื่นเป็นแสนคุณจะคือคนพวกนี้ไม่มีเท่าไหร่หรอกอวดรวยอวดรวยอย่างเดียวสวัสดีน้องพัดครับนะ หลานเยอะหน้าตาดีหน้าตาดี แต่ ทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่ว่าเขาหรอกนะ ผมก็แบบเอาหน้าปล่อยเขาไปเถอะคนคนเดียวไม่ได้มีผลอะไรหรอกมันไม่มีผลอะไรกับลุงกับป้าหรอกนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาช่วยเรื่องหมูหันหรือเปล่าจำไม่ได้ที่จำได้เนี่ยมีพี่อินทิราเนี่ย ช่วยมา 2,000 นะพี่อินทิราเนี่ยนะครับ คือฝากกันไปแหละเขาไม่ได้เขาโอนให้ผมฝากกันไปแล้วพี่อินทิราเนี่ยเขายังไปบอกทนายอุทัยเลยว่าเขาน่าช่วยโอนฝากผมมาเห็นไหมผมก็โอนไปผมไม่มีแล้วผมก็เงินส่วนตัวผมด้วยสวัสดีป๋าช่างแม่งครับนะ อีหอยขมนะ ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาเป็นคนแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้จะมาแบ่งแยกชอบลุงชอบลุงไม่ชอบป้าใครไม่เอาป้ามันไม่มี มันเป็นชนกลุ่มน้อย ไม่เอาป้าก็หมายความว่าไม่ได้อยู่ฝั่งนี้แล้วแค่นั้นเอง เพราะลุงกับป้าเขาเป็นผัวเมียกันเขารักกันดี นะสวัสดีป๋าช่างแม่งนะครับ นะ เอ้ยนี่ช่างมันลุง <laughs> ถามท่าน ตกลงเป็นป๋าช่างแม่งใช่ไหม โอ้ยงงว่ะ ใช่ใช่ถ้ามีรูปลุงก็ต้องใช่ นะ เขาไม่เอามัน มันก็เป๋เลยครับคุณจะมาแยกลุงแยกป้าผมถามหน่อย คุณมีความคิดแบบไหน คุณไปชักชวน FC มาให้รังเกียจป้า FC คนไหนรังเกียจป้ามั่ง มันมีแต่คนส่วนน้อย มันไม่มี หรอกแล้วผมถามหน่อย คุณ พี่หลานเยอะถ้าพี่หลานเยอะฟังอยู่นะ คุณไปชักจูงให้อีขมกับอีจุกเนี่ย มันด่าป้าเนี่ยมันกล้าไหมมันกล้าพูดไหมเอาลุงไม่เอาป้ามันกล้าพูดอีกไหม ขอให้มันกล้าพูดเถอะ ให้มันกล้าพูดอย่างพี่หลานเยอะเถอะพี่หลานเยอะพูดมั่นใจเลยว่าพี่หลานเยอะไปชักชวน FC บอกว่าใครไม่เอาป้าบ้างใครไม่เอาป้าบ้าง ผมแนะนำพี่หลานเยอะพี่หลานเยอะให้อีจุกนะอีจุกกับอีขมเนี่ย นะ มันออกมาดิ นะ มันออกมาพูดดิ มาพูดแบบพี่หลานเยอะน่ะ ใครไม่เอาป้ามาทางนี้ ผมถามว่ามันกล้าไหม พี่